สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับโค้ชกวาง น้องกวาง ใครรู้จักน้องกวาง
เออเนี่ยหลายหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหนึ่งล้านบาทมันไกลตัวนะ ก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกันเนาะ
จริง คือตอนนั้นคือรู้สึกว่า เฮ้ย อย่างศักยภาพของเราเนี่ยจะทำได้ไงวะ หนึ่งล้านบาทใช่ไหม
เออมันดูดูไกลอ่ะ คิดเหมือนกวางเลยแบบว่าโอ้โหล้านคือหนึ่งล้านอ่ะมันรู้สึกโอ้โหหนึ่งล้านอย่างเงี้ย แต่วันนี้มันสิบล้านอ่ะเก็ตปะ
เออแล้วมันแบบ
มันแบบเฮ้ย
เฮ้ย มันได้มาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออแล้วมันได้มาแบบง่ายๆด้วยเพราะตอนนั้นเราเราทำตามโฟลว์ไง ทำตามเสียงภายในเนาะเหมือนที่พี่ก้อยบอกว่าเออที่ผ่านมาพี่ก้อยแบบ ไม่เห็นต้องคุยกับใครเลยนี่หว่าแบบ
เออ
ส่วนใหญ่เราคุยกับตัวเองด้วยซ้ำ
ใช่ กูก็ทำของกูมาตามโฟลของกูมาแบบนี้ใช่ไหมเออ มันก็ได้เข้ามา
เออ เรามานั่งเหมือนวันเนี้ยที่เรามานั่งคุยกันอะเหมือนเรามานั่งคุยกันในวันที่ ที่เราเริ่มต้นแล้วเราทำมาจริงๆ เพราะว่ากระบวนการนี้ใช่ไหมที่ทำให้เรามีสิบล้านอะทุกคนเข้าใจป่ะแบบหลายๆคนอาจจะคิดว่า สิบล้านอะมันต้องมีกระบวนการเยอะมาก
วันนี้โคตรแพงค่ะ
เพราะว่าสมการของมนุษย์อะ เขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมีจุดที่มีผู้ลิขิต มีผู้ลิขิตหรือผู้ตั้งค่าว่าถ้าคุณจะได้สิบล้านคุณจะต้องหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสามใส่ square root
ว้าว
เข้าใจไหมยกกำลังอะไรเงี้ย
ว้าว
หรือแบบว่ามี diff นู่นนี่นั่นนะเหมือนสมการเยอะจัดเลยอะกว่าจะได้สิบล้านขึ้นมา แต่พอเรามาคุยกับอย่างเช่นพี่มีประสบการณ์สิบล้าน
อือฮึ
กวางมีประสบการณ์สิบล้านแล้วเรามานั่งคุยกันเฮ้ยวันนั้นแม่งเราแทบไม่ได้ใส่สมการเลยนะ
เออ
ถูกปะ
ไม่ เราก็ทำ เราก็ทำของเรามาเออ
เออเราทำแบบ เรามีความสุขด้วยนะได้รับประสบการณ์นี้เนาะ
โอ้ยทุกคน วันนี้คือแบบว่ามาโคชชิ่งกับน้องกวางนะเนี่ย
อืม อืมเออมีความสุขแล้วรู้สึกว่าอยากกอดพี่ก้อยมากเลยอะ
ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ
เออเนาะ
มาเจอกัน
เออเหมือนเราได้จำตัวเองได้จริงๆอะ
ใช่
เหมือนกวางก็ได้เห็นตัวเองนะเหมือนกวางได้เห็นตัวเองวันนั้นเลยโอ้โหพี่แม่งโคตรเหมือนกวางเลยตอนที่เราตอนที่กวางกำลังแบบ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยโคตรขอบคุณอ่ะ
ยังไงอะเหมือนตอนนั้นเคยเหมือนกันที่แบบว่าเฮ้ยหรือว่าเราต้องเข้าใจไหมหรือว่าเราต้องมาคิด
เออ เฮ้ยหรือว่าเราเฮ้ยเออเฮ้ย
เฮ้ยหรือว่าเราต้องวางแผนวะ
หรือว่าเราต้อง เฮ้ย หรืออย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้วะ เออจริง
ถูกไหมพี่พี่เริ่มคิดเหมือนกันนะใช่ปะใช่กวางก็รู้สึกไงว่าเฮ้ยหรือว่ากวางต้องวางแผนละ
จริงจริง อืม
เฮ้ยกวางต้องมีแบบเหมือนอะไรนะขั้นตอนชัดเจนกวางต้องมีแบบเฮ้ยเดือนหน้ากูต้องทำอะไร
อืม เออเออ มีสเต็ปอืมอืม
ปีหน้าก็ต้องทำอะไรคอร์สต้องออกกี่คอร์สในช่วงเวลาเดือนไหนอะไรเงี้ยแบบ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะ ถูกไหมแค่คิดก็ คือไม่ต้องทำแล้วอะ
ใช่
เพราะว่ามันเหนื่อยตั้งแต่ในนี้แล้วไง แล้วกวางว่าหลายคนติดบล็อกนี้นะติดบล็อกที่แบบว่าเหนื่อยตั้งแต่อยู่ในเนี้ยแล้วไม่ทำ
ใช่ใช่ใช่
เออจริงเนาะ
เออว่ะ
เนี่ยถูกป่ะจริงๆโปรแกรมพวกเนี้ยพี่ก็อยู่ในใจถูกป่ะอยู่ในใจเสมอหูบอ <laughs> แต่ว่า
ใช่ เออ อีหลีอีหลี
อีหลี อีหลีบอก
เออ
อยู่ในใจเสมอแต่ว่ามันออกมาไม่ได้เพราะว่ามัน มาอยู่ตรงเนี้ย
อืม
มันเหมือนมันมันมันคนละจุดกันอะอืม
มันอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเออใช่ สาเหตุใช่ไหมคะมันก็อยู่ที่เราไปคุยกับหลายๆคนใช่ไหมเราก็ไปคุยกับคนนั้นคนนี้แล้วมันก็เข้ามาเข้ามาแล้วมันก็
อืม เหมือนสารแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหมแหล่งกำเนิดความคิดความรู้ความเข้าใจแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อยากอยากอยากให้น้องกวางพูดอีกรอบนึงที่อยู่ Starbucks อะไรนะ
อืม
คือเราไปแล้วก็เหมือนเรารับสารเขาเวลาที่เราคุยกับเขาเหมือนที่เราเนี่ยจะพยายามพยายามให้เขาเออเก็ตคำนั้นอะ
อืม อ๋อเก็ตคำนั้นเลยใช่ปะอืม อ๋อก็คือเราคุยกันที่ Starbucks ใช่ปะแล้วเราก็แล้วกวางก็เหมือนที่เหมือนกวางรู้สึกว่าพี่ไปคุยกับคนเยอะใช่ไหมถูกป่ะที่กวางถามว่าพี่คุยกับคนเยอะใช่ไหมแล้วก็แบบเออจริงๆพี่คุยกับคนเยอะใช่ปะแล้วเนี้ยมันก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคุยกับคนเยอะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ใช่อ่ะเราจะพยายามที่จะทำความเข้าใจเขาไงเหมือนเราพยายามที่จะใช้ศัพท์เขาเราพยายามที่จะเป็นเขา
ว้าว
เราพยายามเป็นคนที่สับสนเพื่อคุยกับคนที่สับสนเราพยายามเป็นคนที่ไม่รู้เพื่อคุยกับคนที่ไม่รู้ซึ่งทุกครั้งที่เราพยายามที่จะเป็นคนนั้นน่ะถามว่าเราก้าวหน้าได้หรือเปล่าไม่ได้ไง
โอ้โคตรดีอะ ไม่ได้
ถือว่ามันไม่มีทางที่เราจะก้าวหน้าหรือไปข้างหน้าได้ด้วยการที่เราลงไปอะลงไปข้างล่างอะถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะคือกวางเลยเหมือนที่เราคุยกันเนาะคือเราต้องเลือกเลยอะว่าเราจะคุยกับใครเราต้องเลือกคนที่คุยกับคุยในภาษาเดียวกันแล้วก็คือเราทำหน้าที่แค่เป็นแสงสว่างคือเป็นตัวเราอย่างสูงสุดเพื่อให้เขาเห็นตัวเองในมิติที่สูงสุดเหมือนกัน
โอ้ my god
เนาะเราไม่ต้องมาเป็นตัวเราในตอนอดีตที่เราต้องมานั่งงงหรือต้องมานั่งคำถามเหมือนเขาถามเขาถามเนี่ยหรือมานั่งคิดตรรกะมากมายแต่เราแค่ต้องเป็นตัวเองที่แบบซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเราทำแบบนี้ใช่ไหมเออเราง่ายๆสบายๆใช่ไหมเรามีความสุขใช่ไหมล่ะเออเราสนุกจังเลยที่เราได้ให้คุณค่าใช่ไหมล่ะมันถึงมีเราวันนี้ไงเออมันคือการที่แบบแทนที่เราจะพยายามเป็นคนอื่น
ใช่เวลาเวลาเวลาที่คุยใช่เวลาที่ไปคุยกับเขานะมันก็ไม่เป็นตัวเองละเราพยายามที่จะหาเหตุผลที่จะมา
เพื่อให้เพื่อให้คนอื่นเข้าใจ
support ว่าเฮ้ยมึงต้องเชื่อนะ you ต้องเชื่อสิ่งที่ I กำลังจะสื่อกำลัง
อืมอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นตัวเอง
ใช่ยิ่งพยายามทำให้เขาเข้าใจเท่าไหร่อ่ะเรายิ่งไม่เป็นตัวตนที่แท้จริง
ใช่บันทึกความรักบันทึกประสบการณ์
เออแล้วตอนนั้นที่พี่ก้อยบอกว่าพอพี่ก้อยตั้งเหมือนคือเราตั้งเหมือนกันเลยว่าแบบเฮ้ยปีหน้ากูจะเอาให้ได้สิบล้านล้านอ่ะ
คือตอนนั้นบอกตรงๆนะพี่ก้อยก็ยังไม่รู้หรอกว่า how to มันจะยังไงว่าจะยังไงคือมันมันเห็นภาพว่ายังไงคือมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบง่ายๆสบายๆอะว่าเออกูกูจะไปกูจะได้แล้วอะสิบล้านอะคือมันได้มาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว how to อะ
อืม มันขึ้นมาเออถูกต้องเหมือนเหมือนกวางเลย เออ โอ้เหมือนกันเด๊ะเลยอ่ะ มันจะมาที่หลัง
มันจะมาเอง
มันจะมาระหว่างนั้นอะระหว่างที่เราตัดสินใจ
ใช่คือคือเราเราต้องตัดสินใจก่อนอะว่าเราจะเอายังไงเอาเท่าไหร่แบบเนี้ย
อืมจริงเพราะว่า
พอตัดสินใจปุ๊บเฮ้ยแบบ
แล้วมันง่ายเนาะ
จริง
นี่สิบล้านแม่งมาแล้วเหรอวะงงไม่อยู่ดีก็ได้สิบล้านแล้วเหมือนประมาณว่าเอาอยู่ดีได้สิบล้านเหรอเราแค่ทำแบบทำสนุกไปทุกวันทำตามเสียงภายในไปทุกๆวันเฮ้ยวันนี้ต้องทำนี้เฮ้ยมีโปรแกรมนี้ดีกว่าทำหนังสือดีกว่าทำทำคอร์สนี้ดีกว่าคือมันมันเหมือนแบบระหว่างทางที่เป็นมีคอร์สมีอะไรขึ้นมา ถ้าถามว่าเราคิดแบบคือวางแผนเพื่อจะได้สิบล้านไหมคือกล้าพูดว่าไม่ได้วางแผนเพื่อจะได้สิบล้าน
ว้าวโคตรเคลียร์โคตรเคลียร์คำเนี้ย
<laughs> จริงแชร์รัวๆนะคะใครที่เข้ามาเนาะแชร์ให้ถึงร้อยแชร์ให้คนได้ยินมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
น้องกวาง น้องกวางเอาใหม่ตอนที่คิดว่าจะได้สิบล้านน่ะได้วางแผนไหมว่าจะได้สิบล้าน
อืม ไม่ได้วางแผน
ไม่ได้วางแผน
ไม่ได้วางแผนเลยว่าจะได้สิบล้านรู้แต่ว่าจะได้สิบล้านแล้วก็ทำปัจจุบันให้มันที่สุดอุ้ยทุกคนได้คีย์ดีมากเลยอะรู้ว่าจะได้สิบล้านแล้วทำปัจจุบันให้ดีให้มันที่สุดเออจริงๆนะกวางทำอย่างนั้นเลยเออจริงแล้วนี่คือประสบการณ์คือทุกคนมีประสบการณ์คือกวางก็มีประสบการณ์ถูกไหมคือกวางสร้างมันทั้งหมดอ่ะมันสิบห้าสิบหกใช่ไหม
อือฮึ
ของพี่ก็คือสิบสี่ใช่ไหมสามสิบสี่
ใช่
ซึ่งการที่เราทำมาทุกวันนี้คือเรามานั่งตกผลึกกันนะทุกคนเข้าใจไหมว่าเรามาแลกเปลี่ยนกันว่าว่าเฮ้ยแล้วตกลงเราทำยังไงให้ได้สิบเราทำยังไงให้มากกว่าสิบ
ใช่ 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 ใช่
เพราะว่าทั้งหมดเราทำด้วยความรักเราทำด้วยความมันถูกป่ะเหมือนพี่ก้อยบอกว่าเฮ้ยวันนั้นพี่ก็ถามว่ามีแผนไหมอ่ะ
ใช่ ไม่มีค่ะ
มันจะเอาแผนมาจากไหนถามถามความจริงว่าวันที่คุณเพิ่งสร้างหนึ่งล้านได้คุณจะคิดแผนยังไงคุณได้สิบล้านคุณคิดไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ จริง
เพราะอะไรเพราะประสบการณ์คุณมีเท่านั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลิกคิดอ่ะแล้วทำตามเสียงภายในอ่ะ
จริง
ประสบการณ์ทั้งหมดจะถูกเปิดออก
อ๋อ
เก็ตป่ะ คือมันเปิดมันเผยตัวมันเองเหมือนที่บอกว่าความจริงเผยตัวมันเองคือสิบล้านมันก็เผยตัวมันเองเหมือนลูกอ่ะเราถามว่าเราต้องไปต่อหัวใจสายเลือดเส้นสายดำ
เก็ต เออ อืม เออ
เราต้องไปทำไหมแบบว่าเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงนะลูกอ่านิ้วข้อนี้ข้อนี้เราไม่ได้ต้องต่อเราไม่ได้เป็นผู้ประกอบลูกขึ้นมาแต่จักรวาลเป็นคนทำธรรมชาติเป็นคนทำคือเขาเรียกว่าอะไรคือแค่ไว้วางใจในธรรมชาติอ่ะแล้วเราก็เดินเขาเรียกว่าเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดคือสมมติว่าเราเป็นแม่เรารู้อยู่แล้วว่าเรามีลูกเหมือนเรารู้อยู่แล้วเรามีสิบล้าน
เออ อืม อือฮึ
เรารู้อยู่แล้ววันนึงเราจะได้รับเหมือนเราเป็นมีลูกแล้วเรารู้ว่าเก้าเดือนเราจะมีลูกลูกจะออกมาเราทำหน้าที่อะไรเราต้องไปคิดไหมว่าวันเนี้ยลูกใจเต้นหรือยังวะเฮ้ยลูกใจไม่เต้นกูต้องปั๊มเงี้ยเราไม่ต้องเคยคิดแบบนี้เลยเราคิดแต่ว่าเราจะกินอาหารอะไรดีนะหรือเราทำยังไงให้มีความสุขเราร้องเพลงเต้นรำเล่นโยคะคือเราแค่ทำความสุขทำเหตุให้ดีอ่ะแล้ววันหนึ่งลูกก็จะมีความสุข
โอ
ลูกก็จะมีความรักลูกก็จะเติบโตอารมณ์ที่ดีมีเนื้อหนังมังสาที่ดีอ่ะก็เรากินโปรตีนสิอ่ะเรากินของดีสิถูกไหมจริงๆอ่ะคืออันนี้ต่างหากไม่ใช่หรอถูกไหมจริงไหมอ่ะ
้ จริงค่ะโอ้ยกำลังเอ้ยเอ้ยจริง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 
เออมันมันจริงไหมอ่ะมัน ถามว่าเราต้องทำเปล่าเหมือนเหมือนที่เราเรามานั่งดูอ่ะทำไมเราได้สิบล้านภายในแบบสามปี
อืม
เพราะว่าระหว่างที่ในระหว่างปีนั้นอ่ะเรารู้ว่าอะไรกำลังก่อเกิดขึ้นเรารู้ว่ามันกำลังอยู่จุดไหนแล้วเรากำลังอยู่จุดไหนอ่ะเหมือนเราใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกตัวเอาง่ายๆเราไม่ได้ใช้ชีวิตกับความคิดเพราะว่าทุกครั้งที่เราคิดเราจะไม่รู้สึกทุกครั้งที่เรารู้สึกเราจะไม่คิด
โอ้ เจ๋งมากจริงจริง
จริงไหม เออเหมือนสมมติว่าสมมติเราตีอย่างเงี้ย
จริงจริง
ถามว่าเราคิดให้มันเจ็บเหรอไม่เรารู้สึกเจ็บ
จริง เออ
เราไม่ได้คิดเนี่ย ถูกว่ามันคนละหนึ่งอ่ะคือเหมือนที่กวางจะบอกคนในเพจตลอดว่าความคิดกับความรู้สึกอ่ะมันมันขึ้นทีละหนึ่งวินาทีต่อวินาที
อือหือ อือหือ
เพราะนั้นเนี่ยคนที่คิดเยอะๆเนี่ยจึงไม่ได้รับประสบการณ์ เพราะประสบการณ์คือความรู้สึกประสบการณ์ไม่ใช่ความคิด ถูกปะ
โอ้ my god
เมื่อนี้เรามาดื่มด่ำประสบการณ์ทำไมเรารู้สึกว่าเรามีประสบการณ์ร่วมกัน
จริง
เพราะเรามีเหมือนกลุ่นไปด้วยความรู้สึกดีความรู้สึกสนุกแต่เราต่างคนต่างมานั่งคิดอ่ะ
ใช่
พี่คิดกวางคิดพี่คิดกวางคิดอ่ะ
เออเออ
เรานั่งคิดกันสองคนแล้วก็อยู่เฉยๆคิดอ่ะ
อืม
ประสบการณ์จะเกิดไหม ไม่เกิดถูกว่าอืมแล้วพี่ก้อยก็คือตอนที่พอพี่ก้อยได้สิบล้านแล้วอะแล้ว
จริง
มันก็เริ่มแบบเหมือนทุกอย่างมันเริ่มตัดสินใจที่จะแบบทำอะไรที่ขยายขึ้นถูกปะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือพี่เริ่มแบบเปิดรับทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแบบเป็นยังไงบ้าง
ใช่ก็เริ่มเปิดรับทีคือรู้รู้อะว่าก็อย่างที่พี่ก้อยเราอะว่าสิบล้านมันก็ต้องกระโดดไปร้อยล้านเลยคือถ้าเกิดว่า
อืม
เราทำเหมือนเดิมอะในลูปเดิมที่ทำมาสามสิบสามสี่ปีที่มันได้สิบล้านเนี่ย
อืม
มันก็จะได้แค่เนี้ยค่ะน้องกวาง
น่าถูกต้องเพราะเราเริ่มรู้แล้วว่าเกมมันเปลี่ยนไปถูกปะงั้นเหมือนเราจะต้องมีองค์ประกอบเพิ่ม
เออ ใช่ มันก็ต้องทำใช่ มีองค์ประกอบเพิ่ม มีขยายทีม มีโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ใช่
ให้มัน
เออจริงแล้วมันก็ง่ายขึ้นด้วยนะมันกลายเป็นว่าเรามีเวลาเยอะขึ้น
ใช่ไหม
แล้วมันคือหลายๆคนก็แต่ติดเรื่องทีมนะสมมติมาถึงจุดหนึ่งก็แบบว่าเฮ้ยแล้วเราต้องขยายทีมแล้วใครจะเป็น เราต้องขยายเบอร์ไหนยิ่งใหญ่เลยบางคนคือแบบว่า เขาเรียกว่าเกินตัวเนี่ยเห็นมันคือการที่แบบ พอเราได้สิบล้านแล้วเนาะตอนนั้นกวางก็เหมือนกันเฮ้ยมันเหมือนมันคือจุดเปลี่ยนละอีกอีกมิติหนึ่งละเพราะเราจะไปร้อยใช่ปะเราจะไปร้อยแสดงว่าเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไร คนที่จะมาขยายตัวเราอะเหมือนว่าเวลาของเรามันจำกัดใช่ปะเราก็ต้องมีคนที่ทำแทนอะไรเราบางอย่างได้เพื่อจะไปต่อ มันจะทันทีคุณเห็นไหมว่าถ้าคุณปักหมุดคือเหมือนประมาณว่าเราปักหมุดถูกอะ เราจะรู้เลยว่าเราจะต้องเตรียมอะไรเพื่อหมุดนั้นอะ
เฮ้
ถูกว่าเหมือนสมมติว่าเราบอกเราบอกว่าเราจะเอาแค่สมมติเรามาสิบล้านเนี่ยเราเราเตรียมอีกแบบเราจะรับรองร้อยล้านอะเหมือนภาชนะเนาะเหมือนเราจะรับที่ใหญ่ขึ้นเราก็ต้องขยายฐาน
ย ใช่ ใช่
ขยายภาชนะให้ใหญ่ขึ้น อ่าซึ่งฐานอะไรที่จะต้องขยายคือฐานใจนะจ๊ะ
โอ้โห
เออถ้าใจไม่ขยายก็คือก็คือจบนะ เพราะว่ามันจะไม่ไปต่อเลย นะวันเนี้ยอันนี้คือสำคัญมากเลยมันก็เลยพี่ก้อยก็เลยเริ่มแบบมีทีมใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็เรื่องทีมอ่ะบางคนก็คิดว่าต้องต้องแบบเขาเรียกว่าต้องไปดูคนอื่นว่าแบบ เขาบางคนอ่ะแบบธุรกิจนี้ต้องมีทีมหนึ่งสองสามสี่ต้องมีคนเยอะอ่ะแต่จริงๆแล้วกวางจะบอกเอื้นตามประสบการณ์นะ เลือกคนที่ใช่ แล้วก็ทำงานได้แบบทรงประสิทธิภาพที่สุดคือให้ให้คนที่ใช่ที่ทำงานในสิ่งที่เขารักอ่ะ แล้วเราจะไม่ต้องทำอะไรเลย
น้องกวางธุธุรกิจสิบล้านมีทีมงานกี่คนคะ
อุ๊ย ความจริง เอาความจริงไหม กวางทำมาแค่แบบสองคนคือตอนนั้นกวางมีทีมทีมสามคนเองอะคือ
อุ๊ย
มีกวางมีแอดมินแล้วก็มีตัดต่อตอนนั้นนะ อืม
ของพี่ก้อยมีสามคน
เห็นปะหลายคนอ่ะคุณจะอ่ะง่ายๆถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องเนี้ย คุณจะสร้างสิบล้านด้วยทีมเท่าไหร่ ถูกปะมันคือการที่ถ้าเราไม่คือเราต้องถามในแนวทางที่มันจำเป็นนะคุณเข้าใจคำว่าจำเป็นไหม จำเป็นคือ คือคนนี้จริงๆอ่ะเราต้องรู้รู้จักธรรมชาติของงานเราก่อนเนาะว่าจริงๆมันควรมีอะไรกันแน่มีอะไรกันแน่คือแค่นี้ก็พอแล้วอะ
ใช่ ใช่
มันไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นน่ะบางคนมันจะมีนะผู้รู้อะมันจะมีผู้รู้เยอะไงมาบอกเราว่าแบบ
จริง
เฮ้ยน้องถึงตรงนี้แล้ว
เออต้องไปนี้ดิเออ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 
เฮ้ยเป็นเหมือนกันใช่ปะ <laughs> ฟังเลยบอกไงเวลาเราเดินทางมันจะมีกูรูเยอะ แต่ว่าพอเราถึงตรงนี้เฮ้ยน้องต้องอย่างนี้นะเฮ้ยไม่ได้แล้วมันต้องมีทีมนี้ต้องมีตรงนี้ตึ๊ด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 เอาแล้ว แค่แค่คิดว่าจะมีอ่ะเราก็เหนื่อยแล้วนะ
เออ
เพราะมันแบบมันมันบางทีคือก่อนหน้านั้นน่ะเรายังทำคนเดียวเลยเอาง่ายร้านเดียวนี่คือฉันสร้างคนเดียวนะ
ใช่ เออ
ฉันทำทุกอย่างทำไมฉันทำได้วะทำไมอันนี้ต้องมาจ้างอะไรเยอะแยะไปหมดงง เออเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบเปิดเปิดสมอง <laughs> เปิดมิติใหม่นะคะจริงๆอ่ะ ถ้าพูดถึงผู้สร้างอ่ะ เราอ่ะแทบไม่ต้องสร้างอะไรใหม่แล้วนะ ทุกอย่างคือดินน้ำลมไฟที่ประกอบกัน ถามว่าเราต้องนั่งสร้างแก้วนี่ไหมมันมีอยู่แล้วเราก็ใช้ดิ
อืม
ว่าเหมือนเราต้องสร้างเงินไหมเงินมันมีอยู่แล้วอะถามว่าเราต้องไปนั่งผลิตเงินเพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้นไหม ก็ไม่ไงก็แต่มันเงินมันมีอยู่แล้วแต่ว่าแค่เรา จะเล่นแร่แปรธาตุ จริง โอเคเดี๋ยวเราจะต้อง
โอเคเนาะ
ไปกันแล้วนะคะวันนี้
เดี๋ยวต้องลาแล้วนะคะ วันนี้ก็คือมา record เนาะมาคุยกับน้องกวาง แล้วมันมีอะไรที่มันคลิกกันมาแชร์ประสบการณ์ ทำเงินล้านสิบล้านต่อไปร้อยล้านอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยววันหนึ่งร้อยล้านเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
โอเคไหม จับมือเลย
จับมือจับมือ
ทุกคนเป็นพยาน
อ่าหนึ่งร้อยล้านเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์คู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะไปไลฟ์ที่อิตาลี
โอเคค่ะ โอเค โอเคเลย นี่ทุกคนเป็นพยานละ
เออได้เนาะ
เนาะ
แล้วเราจะมาเผยให้คุณฟังว่าร้อยล้านมันก็อาจจะง่ายๆสบายๆเหมือนสิบล้านก็ได้นะคะ
มันจะใช่ อ่า
เออมันมีอยู่แล้วถูกต้อง
โอเค วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ
โอเคทุกคน ไปแล้วนะคะวันนี้
เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไป ขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับวันนี้ ขอบคุณเช่นกันค่ะบ๊ายบาย
Love you พิงพิง
ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ วันนี้โคตรมัน